โดนหนึ่งโดนหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมซอนท็อปปี้กันเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็ มาเล่น มิวซิม นะครับ ที่จังหวัดสระบุรีนะครับ งานนี้หรือจะเรียกเป็น มินิ มิวซิม ก็ได้นะครับ เพราะว่าคนเล่นไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็คือจะแบ่งฝ่ายเป็นทหารแล้วก็ฝ่ายโจรนะครับ ฝั่งละไม่กี่คนครับ ฝั่งละประมาณไม่ถึงสิบคนนะครับ
ยิงไกลไหม
โดยงานนี้เป็นงานฟรีนะครับผม
อู้ตายไปเลย
ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ผู้จัดเขาจัดให้
กี่เมตร
เล่นเฉพาะพวกน้องๆของเขานะครับแล้วก็
ไปสองเมตรได้เหรออู้ไกลอยู่นะ
พวกผมนะครับมาเป็นทหารให้นะครับ
ตั้ง ตั้งแต่รวมนับรวมของคนตั้งแต่กระบอกแรก
รอบนี้
เป็นแสนอะ
อืม เนี่ยนะโอ้โห
ตอนนี้เราก็คุยกับพี่ดาวนะครับ กับปืนกระบอกเป็นแสนของพี่ดาวนะครับ <laughs> แล้วก็มีทีมนะครับ ทีมก็จะมีมีผมมีพี่เดือนพี่ดาว แล้วก็มีพ่อพี่เต้ยนะครับ แล้วก็มีอาเป้านะครับผม
ของผมเอามาแพ็คหนึ่ง
ร่วมทีมนะครับสมาชิกร่วมทีมของเราวันนี้นะครับ
ถือไปเผื่อไหมล่ะ ถือถือไปเผื่อ
แล้วก็มีเอ่อพี่ผู้จัดนะครับ อีกคนหนึ่งนะครับ มา ร่วมทีมกับเราด้วยเป็นพี่เสื้อดำนะครับ ชุดดำที่เห็นเมื่อกี้นะครับ
นี่เรามีรถหุ้มเกราะซะด้วยโอ้โห
อ่า นี่ก็เป็นรถอ่า
โคตรอลังการเลย
หุ้มเกราะนะครับ รถหุ้มเกราะที่เราใช้ในภารกิจครั้งนี้นะครับ
หกคนเราก็ถล่ม
เป็นการจำลองนะครับโดยการเอารถอ่าแทรกเตอร์นะครับ
สว่างเอสว่างได้ไปแล้ว
มาต่อพ่วงนะครับ
ใช่ไหม
บอกเลยงานนี้ได้อารมณ์สมจริงสุดๆนะครับ
เดี๋ยวรอ ของผมเล่นสองรอบ รอบนี้ทดสอบ จะไหวไหมเนี่ย
ใช่เราต้องอันนี้เราต้องปีนขึ้นไปหาเขาใช่ไหมเนี่ย
โดย ภารกิจจะแบ่งเป็นสองรอบนะครับ
อ้าวเหรอ
ก็คือ
ไหนว่าเขาไปอยู่ในป้อมแล้วเราบุกไม่ใช่เหรอครับ
รอบแรกนี่คือที่ผมถ่ายคลิปไว้นะครับ
ใช่เห็นว่าเขาไปอยู่ในป้อมแล้วเราบุกนะ
จะเป็นการ บุก บังเกอร์ของฝ่ายข้าศึกนะครับ
อืม
เป็นการจำลองการ ประชิดป้อมนะครับ เป็นการประชิดป้อมโดยการใช้รถหุ้มเกราะนะครับ
รอดตายแล้วได้น้ำเพิ่มอีกขวด
เราจะสามารถ บุกเข้าไปได้ไหมนะครับ ต้องรอชมนะครับ ตอนนี้พี่สตาฟก็ ดูแลดีนะครับ มีน้ำมี คนขับรถให้แล้วก็มีคนคอยถ่ายรูปให้ตลอดเวลานะครับ ออกเดินทางจากจุดเริ่มต้นนะครับ จุด safe zone นะครับ จะไปเข้าที่แนวปะทะของข้าศึกนะครับ โดยการใช้รถหุ้มเกราะของเรานะครับ บรรยากาศวันนี้ก็ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ อากาศไม่ร้อนนะครับ เพราะว่าฝนเพิ่งตกนะครับ เย็นร่มเย็นสบายนะครับ เป็นพื้นที่ส่วนตัวด้วยนะครับ สถานที่ที่เรามาเล่นรอบนี้ก็เป็น สนามแข่งม้านะครับ อยู่ที่ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับ ตอนนี้ก็จอดสังเกตการข้างป่านะครับ ว่ามีใครแอบซ่อนหรือว่ามีข้าศึก แอบซุกอยู่หรือเปล่านะครับ พอตรวจทางดูแล้วไม่มีอะไรแล้วก็ไปต่อนะครับ ตอนนี้รู้สึกเหมือนจะเห็น ข้าศึกอยู่ในแนวบังเกอร์แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องลงเช็คพื้นที่กันนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้รถหุ้มเกราะของเราก็ต้องเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พวกเราก็ต้องวิ่งเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะประชิดได้ใกล้ขึ้นนะครับ โดยการใช้รถของเรา รถหุ้มเกราะของเราเป็นเกราะกำบังนะครับ ค่อยๆคืบขึ้นข้างหน้าเรื่อยๆนะครับ ถ้ามองจากตรงนี้ก็จะเห็นข้าศึกอยู่ไกลๆนะครับ ตอนนี้ปืนยิงไม่ถึงนะครับ ต้องเข้าไปอีกนะครับ
โอ้โห อยู่ใกล้นะ
สถานการณ์ตอนนี้ก็คือเตรียมพร้อมปะทะนะครับ นำโดยอาเป้านะครับ อ้าวอาเป้าวิ่งออกบังเกอร์ไปแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ ผมยังอยู่ลุ้นที่รถอยู่นะครับ ข้างหลังก็จะมีพี่ดาวเป็น sniper นะครับ แนวหน้าก็จะเป็นพี่เสื้อดำนะครับ จะขึ้นหน้าไปก่อนนะครับ แล้วก็มีพี่เดือนเป็นปืนกลหนักนะครับ แล้วก็พ่อพี่เต้ยเป็นหน่วยจู่โจมอีกคนหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังดูสถานการณ์นะครับว่า
ถ้ามุมซ้ายเห็นตรงนู้นคนหนึ่งพี่
จะเข้ายังไง
เออ นั่นแหละ เออ <laughs> ถึงไหมถึงไหม ไม่ถึง <laughs>
ก็เหมือนจะเข้าลุกได้ยากลำบากนะครับ เพราะว่าปืนเรายิงไม่ถึงนะครับ ข้าศึกก็อยู่ไกลนะครับ เราต้องน่าจะต้องเคลื่อนรถขึ้นไปอีกนะครับ
ถึงไหมโอ้ไม่ถึงว่ะ
ตอนนี้รู้สึกว่าเอ่อพ่อพี่เต้ยกับเอ่ออาเป้านะครับน่าจะ
สไนหน่อยสไนหน่อย <laughs> ถึงไหมถึงไหม
ขึ้นไปแนวหน้าแล้วนะครับ ตอนนี้ แล้วก็มีพี่เดือน
ใช่มันอยู่นี่หมดเลย
พี่ดาวก็มาสมทบที่รถหุ้มเกราะอีกทีนะครับ
น่ะถนนถนนข้างหน้าคนหนึ่งอ่ะใช่ใช่ อุ้ยอุ้ย <laughs> เฉียวร้อยเฉียว ถึงไหม
ตอนนี้เราต้องลุกคืบไปกับรถนะครับ เพราะว่า รู้สึกว่าเริ่มมีกระสุนจากฝั่งตรงข้ามลอยมานะครับ เริ่มอันตรายนะครับ เราต้องค่อยๆเกาะกับรถหุ้มเกราะไปนะครับ
โอ้
บอกเลยว่าถ้าจังหวะนี้มีคนโยนระเบิดมานะครับ
โหรถเขาได้เปรียบเลยวะ
น่าจะตายยกแก๊งนะครับ
ใกล้ใกล้ใกล้
ตอนนี้ก็เข้าระยะปะทะแล้วนะครับ
โอ้ยโดนโดน
ก็ต่างฝ่ายต่างแลกกระสุนนะครับ ฝั่งเราก็เริ่มมีคนตายนะครับ เริ่มมีคนตายนะครับ แต่ทางสตาฟให้เกิดใหม่ได้นะครับ เพราะว่า สมาชิกมีน้อยนะครับ
โอ้โห โดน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  โอ้โห
เสียงที่กระทบบนหัวเราเปาะแปะเปาะแปะนี่คือ
โดนแล้วต้องถอยแล้วโดนแล้วเกิดไม่ได้หรอก
ไม่ใช่เสียงอะไรนะครับ คือเสียงกระสุนที่กระทบหัวเรานะครับ
ใช่อืม อืม
ก็คือเราตายนะครับ <laughs> ก็เราต้องมาเกิดใหม่นะครับ
โดนแล้วเราต้องยอมถอยหน่อย
แล้วก็เข้าไปในจุดเดิมให้ได้นะครับ เพื่อที่จะทำภารกิจให้สำเร็จนะครับ การที่จะเข้าประชิดได้แบบ ให้สำเร็จนะครับ ไม่ได้ง่ายๆนะครับ เพราะว่า ข้าศึกเขาได้ตั้งบังเกอร์เตรียมไว้รอเรานะครับ แล้วก็เขาได้ตั้งป้อมไว้สำหรับยิงเราโดยเฉพาะนะครับ แล้วเราเป็นฝ่ายบุกเข้ามานะครับ ก็จะหาจุดเล่นแล้วก็ จุดปะทะยากขึ้นนะครับ ลองคิดดูถ้าเป็นสถานการณ์จริงนะครับ พวกผมน่าจะตายกันยกทีมแล้วนะครับผม <laughs> แต่ครั้งนี้สตาฟให้เราเกิดได้นะครับ ตายแล้วเราสามารถเกิดได้นะครับ เพื่อที่จะทำภารกิจให้สำเร็จนะครับ
โดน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  โดนแล้วครับ โอ้ย
โอ้โห
โดนแล้วโดนแล้ว
ตายนะครับ ฝั่งโจรนี่แบบว่า ดุดันมากเลยนะครับผม วิ่งมายิงแบบตาลีบันเลยนะครับ เรียบร้อยครับผม จำต้องตายนะครับ เดี๋ยวเราเกิดใหม่อีกรอบนึงนะครับ เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ
อันนั้นผมขึ้นกับพ่อ
เราจะเข้าไปประจำจุดใหม่นะครับ รอบนี้เราต้องทำให้ได้ครับ ฝั่งโจรก็เริ่มมีตายกัน แล้วก็เริ่มเดินออกมากันแล้วนะครับ ฝั่งโจรเหลือน้อยแล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่จะทำให้เราบุกเข้าไป ยึดธงได้ง่ายขึ้นนะครับ
เหี้ย
เหลือหนึ่งคนสุดท้ายนะครับ อยู่ที่หลังบังเกอร์สุดท้ายนะครับ อยู่หลังธงนะครับ ก็ตอนนี้ก็ต้องยิงปะทะแล้วก็เอาชนะให้ได้นะครับ
โดนแล้วนะ โดนแล้วนะ โอ้ยโดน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 
โอเคก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับภารกิจนะครับ พิชิตป้อมนะครับ
เราค่อยๆเข้ากันไป
เสร็จภารกิจรอบแรกไปแล้วนะครับ แล้วก็มีภารกิจรอบสองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาภาพบรรยากาศภารกิจรอบสองมาให้ชมด้วยนะครับ
เดินก็ได้ไปค่อยๆเดินเคลียร์ไป
ถ่ายได้ไม่ไม่หมดทุกเหตุการณ์นะครับ เพราะว่าโอ้โห
โอเคผมโดดขึ้นรถรอแล้วกัน
เอ่อเหตุการณ์มันยาวมากเลยครับก็กล้องผมแบตหมดก่อนนะครับ
ไกลก็ไกลไป
ก็เลย เดี๋ยวลงเป็น เอ่อ
อ๋อโอเคโอเค
ภารกิจรอบสองให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับผม
แล้วเขาอยู่ไหนกันไปเนี่ย โอ้โหดีนะที่ไม่เดิน อันนี้เอาเอาไว้ที่ท้ายหน่อยเผื่อได้ใช้ โอเคครับ เห็นใครเลย นู่นโอ้โห เดี๋ยวผมขึ้นไปดูก่อนงั้นนะ โอ้ย เบื่อจริงเลยขึ้นเขาเนี่ย เอาเหรอผมมารอฐานสามมาดิงั้นนะ ยิงขู่แล้วยิงขู่แล้ว
หลังต้นไม้ หลังต้นไม้นะ
พอ พอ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  มาเลย โอ้โห โดนหนึ่งโดนหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่ง แต่ธงแต่ธง แต่ธงแล้วนะครับแต่ธงแล้ว เนาะ
ก็สุดท้ายแล้วก็ หลังจากที่ผมกล้องแบตหมดนะครับ ก็ ฝ่ายทหารก็สามารถขึ้นเขามาประชิด ฝ่ายโจรได้นะครับ เราสามารถยึดป้อมสุดท้ายของ ฝ่ายศัตรูได้นะครับ ถึงแม้จะ
น่าจะขึ้นยากอยู่ครับ
ใช่
ขึ้นมาแบบทุลักทุเลนะครับผม
ต้องโยนควันด้วย
แต่ก็ สามารถเอ่อจบภารกิจได้นะครับ ภารกิจวันนี้ก็ถือว่าสำเร็จลุล่วงนะครับผม ถึงจะนั่งพักนั่งหมดแรงแล้วก็ แทบสู้ไม่ไหวกันนะครับ แต่เราก็สามารถยึดป้อมสุดท้ายได้นะครับ แบบไม่ได้ตั้งใจนะครับผม <laughs> ก็ต้องขอบคุณสตาฟผู้จัดงานนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆทุกคนนะครับผมที่มาร่วมกิจกรรมด้วยกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม